สวัสดีครับเริ่มมาอยู่กันใน map ของ Strongman Simulator กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการรับของฟรีชิ้นใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ใน EVENT ของ Shazam EVENT เดิมเลยนะสำหรับของฟรีหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นหัวมังกรนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่มังกรหรือเปล่านะ โอเค ก็วิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมลองการเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็ขออภัยที่ผมลงช้านะครับ สาเหตุก็ผมมาต่างจังหวัดเนาะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ลงคลิปนะครับ ซึ่งมีโอกาสได้มาลงที่ต่างจังหวัดเลย โอเค วิธีการรับเนี่ยก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ท่านผู้ชมทำการมาที่ Shazam Event ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแบบแล้ว เออโอเค ก็เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกัน โอเคเมื่อท่านผู้ชมเข้ามานะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไม่เคยเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมทำการ ไม่แนะนำหรอก อันนี้ผมบังคับเลยนะครับให้ท่านผู้ชมทำการอ่าหยิบของอันไหนก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมยกได้นะครับ ตามค่าพลังท่านผู้ชมแล้วก็เดินมาที่เส้นชัยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้แสนรักนกนะ มันก็จะเป็นพลังงานเพื่อที่เราจะได้พลังพลังมานะครับ อ่ะ แล้วก็มาที่ workout ตรงนี้นะครับทำการกดไปเรื่อยๆจนกว่าแสนรักนกเราจะหมดนะครับ หรือว่าจะไม่พอนะ เราก็จะได้ค่า Shazam ตรงนี้มานะครับ ซึ่งมันจะเป็นพลังทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะ ซึ่งผมแนะนำให้ท่านผู้ชมทำการเก็บให้ถึงประมาณ สามพันห้าร้อย เท่าผมนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ใน rank ของ Shazam นะครับ อ่ะ ซึ่งท่านผู้ชมทำการมาที่ challenge ตรงนี้นะครับทำการเมื่อถึง หนึ่งร้อยเนี่ยท่านผู้ชมทำการดึงนะครับ ก็เหมือนทุกครั้งเลยแหละครับ เมื่อชนะนะครับให้ท่านผู้ชมทำการเข้าไปในอ่ารถรถอะไรอะรถคันนี้แหละเออ ก็ทำการมากด claim reward ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ของฟรีที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Root Dragon Head นะครับ ก็ของฟรีชิ้นต่อไปเนี่ยมาใน สิบเจ็ด ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ซึ่งผมจะลงช้าหน่อยนะ ก็แค่นี้แหละ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ กด subscribe ผมด้วยครับดูเสื้อเล่นเกมคริสต์มาสผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับ ผมขับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ